ผมเห็นเขาทำคลิป Reels กันเยอะแยะเลยเนาะ คนที่ทำแล้วได้ตังค์ก็มี คนที่ทำไม่ได้ตังค์ก็ทำต่อไป แต่เชื่อผมไหม อะไรที่ไม่มีคนติดตามอ่ะ คงต้องใช้เวลา แต่ที่สำคัญที่สุด เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้เนาะ Reels เนี่ย เขาเปิดโอกาสให้กับผู้เล่น Facebook เนี่ยนำมาหารายได้ คุณ คุณอย่าไปคิดหวังแค่ Reels ที่จะเอายอดชม ยอดการดูอย่างเดียวเลย Reels เนี่ยมันเปิดโอกาสการมองเห็นนะครับ เปิดโอกาสการมองเห็น เปิดโอกาสในการสร้างตลาดใหม่ๆ เชื่อไหมครับ แต่ก่อนเนี่ย ก่อนจะทำโฆษณาเนี่ย Facebook เขาเก็บค่าโฆษณานะครับ ทีนี้เขาเปิดช่องตรงนี้ขึ้นมาให้เนี่ย ถือว่าเป็นความโชคดีของผู้ทำคลิปทำสินค้าขายใน Facebook นะครับ ในเพจอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคุณเอาสินค้าของคุณเนี่ย อะไรก็ได้ครับ ที่คุณกำลังขายอยู่เนี่ย เอาออกมาขายใน Reels เนี่ยนะครับ ก็ทำคลิปวิดีโอสั้นๆเนี่ยนะครับ คนอยากดูสั้นๆ ตอนนี้ไม่ ไม่อยากดูอะไรมากมาย อ่า สักหนึ่งนาที หนึ่งนาทีครึ่งเนี่ย โอเค คุณทำมา คุณรีวิวสินค้ามา มีข้อดีข้อเสียอย่างไง คุณทำมา เขาเปิดโอกาสให้เราแล้วนะครับ อย่าไปพะวงแต่ให้ทำคลิปนู่นคลิปนี่ลงไร้สาระ ที่ผมบอกว่าไร้สาระก็คือมันไม่มีรายได้ ณ เวลานั้นน่ะ คุณทำอะไรที่จะทำรายได้ ณ เดี๋ยวนั้น ก็หมายถึงว่าคุณขายของอะ ของอะไรที่คุณอยากขายคุณเอามาขายเลยนะครับ มันจะเปิดโอกาสการมองเห็นขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องทำโฆษณา ไม่ต้องยิงโฆษณายิงแอดนะครับ เราทำ Reels เนี่ยเป็นการโฆษณาในตัวเองอยู่แล้ว เชื่อผมไหม ลองเอาความคิดไอเดียเนี้ยไปใช้ดูนะครับ อย่าไปเล่น Reels เพื่ออยากได้รายได้จาก Reels พ่อใหญ่มากเลย ไอ้นั่นเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ แต่สิ่งที่จะได้แน่นอนเนี่ย คุณขายของผ่าน Reels เนี่ยนะครับ คุณทำอะไรที่ ที่จะเอามาขายเนี่ย ทำผ่าน Reels ส่งออนไลน์ได้ รายได้เข้าก่อน เชื่อผมเถอะ